คุณรู้ไหมครับว่าเราสามารถเลือกอินเวอร์เตอร์สำหรับระบบอัตโนมัติยุคใหม่ให้คุ้มค่าได้อย่างไรครับ สวัสดีครับ ผมทศทิพย์สุนสาธร Content Creator จาก Modern Manufacturing แล้วก็ Podcast นะครับ ดรหมีทอล์กวันนี้นะครับเราจะมาชวนคุยกันเรื่องอินเวอร์เตอร์สำหรับการทำงานในยุคอัตโนมัติว่าต้องเป็นอย่างไร แล้วก็จะช่วยคุณได้ยังไงบ้างครับ การทำงานของอินเวอร์เตอร์ยุคใหม่นี้นะครับ นอกจากจะใช้ควบคุมมอเตอร์แล้วเนี่ยยังต้องทำงานภายใต้ Ecosystem หรือระบบนิเวศของระบบอัตโนมัติสำหรับยุค สี่จุดศูนย์ ด้วยครับ ซึ่งตรงนี้นะครับต้องเรียกว่าการใช้ข้อมูลเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยครับ เพื่อให้เกิดความสามารถในการบริหารจัดการที่เกิดประสิทธิภาพสูงสุด ยกตัวอย่างนะครับ เช่น คุณจะสามารถวางแผนล่วงหน้ารับรู้ได้เลยว่าช่วงเวลานี้ต้องเกิดงานซ่อมบำรุง ตอนเวลานี้ต้องเกิด downtime หรือว่าเจ้ามอเตอร์ตัวนี้ใช้พลังงานไปเท่าไหร่ผิดปกติไหม รอบการทำงานมีลักษณะการหมุนที่ผิดปกติหรือเปล่า ซึ่งตรงนี้นะครับการใช้ประโยชน์จากข้อมูลเนี่ยสามารถเพิ่มความสามารถในการแข่งขันของอุตสาหกรรมของคุณได้เป็นอย่างดีเลยครับ แล้วคุณรู้ไหมครับว่าอินเวอร์เตอร์สำหรับยุคใหม่เนี่ยต้องมีคุณสมบัติอะไรบ้าง ที่จะสามารถเก็บข้อมูลเพื่อใช้ในการแข่งขันได้เป็นอย่างดีครับ เรามาดูกันเลยครับผม ข้อมูลที่เกิดขึ้นในระหว่างการทำงานของอินเวอร์เตอร์นะครับสามารถใช้งานได้อย่างหลากหลายเลยครับผมยกตัวอย่างสั้นๆนะครับก็คืออย่างแรกเนี่ยเราสามารถใช้ประเมินคุณภาพของการทำงานได้เลยครับว่าเอ๊ะหมุนสม่ำเสมอไหมมีปัญหาหรือเปล่า แล้วก็ในกรณีที่เกิดปัญหาขึ้นครับเราสามารถตรวจสอบข้อมูลย้อนหลังได้ครับว่าเกิดปัญหาในช่วงเวลาไหนช่วงเวลาเท่าไหร่และปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นยังไง เพราะฉะนั้นนะครับจุดเด่นของข้อมูลสมัยใหม่เนี่ยก็คือการทำให้เป็นดิจิตอลครับทำให้สามารถส่งต่อข้อมูลได้ง่ายบูรณาการเข้ากับระบบอื่นๆได้อีกครับผม ซึ่งข้อมูลนะครับที่เกิดขึ้นในการใช้อินเวอร์เตอร์เนี่ยเกิดขึ้นมากมายหลายประเภทเลยครับ ผมยกตัวอย่างสั้นๆนะครับว่าเช่น ความเร็วรอบ แรงบิดแรงหมุน ความสม่ำเสมอของการหมุน ซึ่งตรงนี้นะครับเราสามารถใช้ในการระบุได้เลยว่ามอเตอร์ตัวนี้มีปัญหาไหมหมุนสม่ำเสมอไหมหรือว่ามีอะไรผิดแผกไปไหม ซึ่งข้อมูลตรงนี้นะครับเราสามารถนำมาใช้ประเมินอายุของมอเตอร์ รวมถึงนะครับป้องกันความเสียหายต่างๆ ไม่ให้เกิดการลุกลามมากไปกว่าเดิม อย่าลืมนะครับว่าเวลามอเตอร์มันหมุนเนี่ยมีการสั่นสะเทือนยิ่งถ้ามันเสียหายขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยความสั่นสะเทือนก็จะส่งผลกระทบต่อชิ้นส่วนอื่นๆที่เกี่ยวข้องครับผมจะเห็นได้เลยนะครับว่าคุณสมบัติของอินเวอร์เตอร์ยุคใหม่เหล่านี้นะครับเพิ่มความสามารถในการแข่งขัน ไม่ว่าจะเป็นการลดต้นทุน การลด downtime นอกแผน การรักษาการควบคุมคุณภาพในภาพรวมที่จะเกิดขึ้น ซึ่งตรงนี้นะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยจะก่อให้เกิดความสามารถในการทำงานที่ต่อเนื่อง ราบรื่น แล้วก็เกิดประสิทธิภาพในการทำงานอย่างแท้จริงครับผมต้องบอกก่อนนะครับว่าการใช้งานอินเวอร์เตอร์เนี่ยอาจจะมีมานานมากแล้ว แต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราอยากจะใช้งานด้านข้อมูลนะครับเจ้าอินเวอร์เตอร์เหล่านี้จำเป็นต้องมี PLC ต่อครับผม เพราะว่า PLC เนี่ยจะทำหน้าที่ส่งต่อข้อมูลรวบรวมข้อมูลรวมถึงบริหารจัดการการทำงานร่วมกับส่วนงานต่างๆ ได้อย่างดี แต่วันนี้ผมมี solution ที่อยากแนะนำให้รู้จักก็คือเป็นอินเวอร์เตอร์จาก Vacon ครับ รุ่น Vacon หนึ่งร้อย เอ็กซ์ แล้วก็ Vacon ยี่สิบ เอ็กซ์ ครับ ซึ่งตรงนี้นะครับจะบอกเลยว่าเป็นอินเวอร์เตอร์ที่มี PLC ติดตั้งมาในตัว เป็นอินเวอร์เตอร์ที่มีมาตรฐาน IEC หกหนึ่งหนึ่งสามหนึ่ง สาม ครับ อินเวอร์เตอร์แบรนด์ Vacon นะครับเป็นอินเวอร์เตอร์ที่ผลิตที่ประเทศฟินแลนด์ครับ ภายใต้แบรนด์ดังอย่าง Danfoss ซึ่งแบรนด์ Danfoss เนี่ยเป็นแบรนด์ที่เชี่ยวชาญด้านมอเตอร์ แล้วก็เทคโนโลยีด้านอุตสาหกรรมที่ได้รับความไว้วางใจทั่วโลกเลยครับผม นอกเหนือไปจาก PLC นะครับอินเวอร์เตอร์ของ Vacon เนี่ยต้องบอกว่ามีความพร้อมในเรื่องอุตสาหกรรมยุคใหม่เป็นอย่างมากครับผมว่าโดยจุดเด่นของเขาเนี่ยก็คือความสามารถในการเชื่อมต่อครับ จากข้อมูลที่ผมมีนะครับเขาบอกเลยว่าเนี่ยการเชื่อมต่อมาตรฐานอุตสาหกรรมที่สามารถใช้ได้กับอินเวอร์เตอร์ของ Vacon ได้แก่ RS485 HMI หรือ Modbus TCP/IP ครับนี่คือตัวอย่างนะครับที่สามารถใช้ได้ เดี๋ยวเราจะมาลองลงรายละเอียดกันหน่อยนะครับว่าเจ้า Vacon หนึ่งร้อย เอ็กซ์ Vacon ยี่สิบ เอ็กซ์ เนี่ยจะมีความแตกต่างกันยังไง จากข้อมูลที่ผมมีนะครับเจ้า Vacon หนึ่งร้อย เอ็กซ์ เนี่ยถือว่าเป็นอินเวอร์เตอร์สำหรับการใช้งานหนักครับ จุดเด่นของมันคือสามารถทำงานภายใต้สภาพแวดล้อมที่โหดหินได้โหดหินนี่แบบงานอุตสาหกรรมหรืองานกลางแจ้งที่แบบความร้อนสูง เขาบอกว่านะครับสามารถทำงานภายใต้อุณหภูมิลบสี่สิบถึงหกสิบ องศาเซลเซียสได้ครับ มาพร้อมนะครับสิ่งที่เรียกว่า DC Choke ติดตั้งไว้ภายในครับป้องกันปัญหาจาก Harmonic สำหรับอุปกรณ์ที่มีความละเอียดอ่อน สามารถใช้งานได้ในกิจกรรมสำหรับเครื่องจักรปั๊มหรือกิจกรรมที่ต้องเจอแรงสั่นสะเทือนอย่างต่อเนื่องนึกออกไหมครับถ้ามันต้องหมุนแรงๆมอเตอร์ขนาดใหญ่หรือว่าเกิดการสั่นสะเทือนต่อเนื่องเนี่ยแต่เจ้า Vacon หนึ่งร้อย เอ็กซ์ เนี่ยสามารถทนได้ครับเพราะสำคัญเลยก็คือมีกำลังวัตต์ให้เลือกใช้กว้างครับตั้งแต่ หนึ่งจุดหนึ่ง ถึง สามสิบเจ็ด กิโลวัตต์ครับเรียกว่าเอาอยู่ทุกงานงานหนักก็ได้ งานเบาก็สบายๆครับต่อมานะครับเป็น Vacon รุ่น Vacon ยี่สิบ เอ็กซ์ ครับเจ้า Vacon ยี่สิบ เอ็กซ์ เนี่ยต้องบอกว่าเป็นอินเวอร์เตอร์รุ่นประหยัดที่สามารถใช้งานได้อย่างหลากหลายเลยครับทำความสะอาดได้ง่ายโดยการฉีดแรงดันน้ำข้อมูลนะครับเขาบอกไว้ว่าเหมาะสำหรับกิจกรรมการผลิตไม่ว่าจะเป็นงานปั๊ม เครื่องจักรสายพาน สามารถเลือกใช้ได้ตั้งแต่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ถึง เจ็ดสิบห้า กิโลวัตต์ เพราะฉะนั้นนะครับเหมาะสำหรับการใช้งานทั่วไปงานสบายๆในงานโรงงานอุตสาหกรรม เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคุณสมบัติของอินเวอร์เตอร์จาก Vacon ไม่ว่าจะเป็นความทนทาน ความสามารถในการใช้งานได้อย่างหลากหลาย ความคุ้มค่าเหล่านี้นะครับแสดงให้ถึงสิ่งที่เรียกว่าต้นทุนที่ต่ำกว่าการใช้งานอินเวอร์เตอร์แบบอื่นๆด้วยเพราะว่าไม่ต้องติดตั้ง PLC ตรงนี้นะครับจะเหมาะกับการใช้งานระยะยาวการใช้งานในอนาคตที่ต้องรองรับการเปลี่ยนแปลงที่จะต้องเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงของสถานที่การขยายสายการผลิตหรือว่าการติดตั้งอุปกรณ์อื่นเพิ่มเติมก็ไม่ต้องกังวลครับว่าเอ๊ะจะมาบูรณาการเข้ากับไอ้นี่ได้ไหมต้องมี PLC ตัวกลางคุมหลายอย่างเขาทำงานได้จบในตัวเอง แล้วก็เขาทนทานมากครับผม Vacon หนึ่งร้อย เอ็กซ์ และ Vacon ยี่สิบ เอ็กซ์ เนี่ยมีความทนทานในระดับสูงครับเพราะจริงๆแล้วเนี่ยเจ้าสองตัวนี้มาพร้อมกับมาตรฐาน IP หกสิบหก ครับแล้วก็เป็น Type 4X ซึ่งเหมาะสำหรับการใช้งานกลางแจ้งได้ด้วยครับผมความทนทานเหล่านี้นะครับส่วนหนึ่งเป็นผลมาจากเทคโนโลยีที่เรียกว่า GORE Vent ซึ่ง Vacon ได้พัฒนาขึ้นมาครับผมทำให้สามารถยืดอายุการใช้งานมอเตอร์ได้เป็นอย่างดี ทนต่อแรงกระแทก ทนต่อน้ำฝุ่นผงต่างๆเนี่ยตามมาตรฐาน IP หกสิบหก เนี่ยเพราะ GORE Vent เลยครับผม หากใครนะครับที่สนใจอินเวอร์เตอร์แบรนด์ Vacon รุ่น Vacon ร้อย เอ็กซ์ และ Vacon ยี่สิบ เอ็กซ์ นะครับติดต่อได้ที่ VanichGroup เลยครับผม โดยนะครับ VanichGroup เนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านมอเตอร์อุตสาหกรรมและเครื่องพ่นไฟในงานอุตสาหกรรม จุดเด่นของเขาคือมีคลังสินค้าในประเทศ แล้วก็สินค้าก่อนส่งออกไปถึงมือลูกค้าทุกชิ้นเนี่ยจะได้รับการตรวจสอบเช็คคุณภาพอีกทีหนึ่งครับ เพราะฉะนั้นนะครับจะมั่นใจได้เลยว่าคุณได้รับบริการและก็คุณภาพของสินค้าจากมือโปรจริงๆครับช่วยให้ธุรกิจของคุณเนี่ยมีความยั่งยืนความราบรื่นและก็มีศักยภาพในการแข่งขันได้เป็นอย่างดีครับผมสุดท้ายนี้นะครับฝากทุกคนกดติดตาม YouTube Channel Factory Choice ด้วยครับ เพื่ออัปเดตข่าวสารกับวงการอุตสาหกรรมต่างๆใหม่ๆนะครับ ใครอยากเห็นอะไรอยากพูดคุยกับเราอยากแนะนำอะไร คอมเมนต์เอาไว้ได้เลยครับ และนอกจากนี้นะครับ เรายังมีโปรโมชั่นดีๆผ่านทางเว็บไซต์ factory easy dot com ด้วยครับ สำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ